คำสอนเกี่ยวกับคนตอนที่สองเมื่อมองไปเบื้องหน้าไม่มีบิดามารดาเป็นที่ยึดเหนี่ยวมองไปเบื้องขวาก็ไม่พบครูอาจารย์ที่จะอบรมแนะนำมองไปเบื้องหลังก็ไม่พบญาติพี่น้องผู้หวังดีมองไปเบื้องซ้ายก็ไม่มีสหายที่เป็นกัลยาณมิตรมองไปเบื้องล่างก็ไม่พบผู้ที่รับใช้ให้ความช่วยเหลือมองไปเบื้องบนก็ไม่พบสมณพราหมณ์ผู้ประพฤติดีซึ่งจะเป็นผู้ชี้ทางที่ถูกให้ตรงกันข้ามมองไปทางทิศไหนก็พบแต่โรงหนังโรงละครสถานอบายมุขต่างๆและบุคคลต่างๆที่ชักนำไปในทางเดียวกันเมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะเป็นเหตุชักจูงกันไปในทางเสื่อมเสียต่างๆแต่ถ้าทิศทั้งหลายดีอยู่โดยมากก็ยากจะเสื่อมเสียได้